กติกามีอยู่ว่าอันดับแรกเลย ทุกคนจะได้ลูกอมคนละ
หนึ่ง
หนึ่งเม็ด แล้วมาเป่ายิงฉุบกับครูแต้วทีละคน ถ้าใครชนะก็จะได้เพิ่มอีก
หนึ
หนึ่ง่เม็ด
ง
ทีนี้ครูแต้วจะไม่กินเหมือนเกมแรกละ ใครได้ใครชนะได้เพิ่มอีกหนึ่งเม็ด แล้วก็ไปต่อหลังเพื่อนสามารถที่จะเป่ายิงฉุบได้ต่อ
น่ารัก
แต่ถ้าใครแพ้ก็จะต้อง
คือลูกอม
คืนลูกอมมาไว้ในถ้วยนี้เป็นของคุณครู โอเคไหมคะ
แล้วกูก็กินเยอะ
อยากเล่นหรือยัง
อยากเล่นแล้ว
เก็บลูกอมไว้ก่อนคนละหนึ่งเม็ด ทุกคนมีสิทธิ์กินหรือยัง
อยาก
ยังเดี๋ยวจบเกมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้เยอะที่สุดหรือใครได้น้อยที่สุดหรือใครจะไม่ได้เลย เออ อ่ะ ไม่ต้องเลือกสีนะคะ orange สีอะไร
กรี
green
น
orange
เป็นรส
purple
พี่คะได้เป็นรสองุ่นพี่คะได้เป็นรสส้ม
pink โอ้ยลืมสีแล้ว
อะไรได้เป็นรสสตรอเบอรี่เฮ้ยเราเหมือนกันเลยนี่รส
green อ้าวเวลารับของจากครูทำไง โอ้ ใครไหว้สวยสักคน
อง อันนี้รส องุ่นเขียว อันนี้รส
ตอนนี้ให้กินไหม
องุ่นม่วง
ตอนนี้ให้กินไหม
แอปเปิ้ล
ไม่ได้ให้กินนะคะ
เป็นรสแอปเปิ้ลไม่เป็นส้ม
มาพร้อมละ
คาราเบลสตรอเบอรี่
เอ๊บ อ่ะ ตบมือหนึ่งครั้ง
หนึ่งสอง
ทบทวนกติกา เป่ายิงฉุบกับครูแต้ว ถ้าใครชนะ เอาไปอีกหนึ่งเม็ด ถ้าใครแพ้ คือลูกอมมานะคะพร้อมไหม
แล้วจะได้เป่ายิงฉุบอีกไหม
อะไรนะ
ได้เป่ายิงฉุบอีกไหม
อะไรนะ
ได้เป่ายิงฉุบอีกไหม
ได้ก็ไปต่อหลังไง ถ้าใครคืนก็ต้องไปต่อหลัง หรือถ้าใครได้อีกก็ต้องไปต่อหลัง โอเคไหม
พี่กันน่าจะชนะนะทีรอบนี้คุณได้แล้ว
ให้ให้กำไว้ ให้หรือว่าวางไว้ก็ได้ พอมาเป่ายิงฉุบให้วางไว้นะคะ
วางไว้ดีกว่า
อ่ะ เริ่มที่อันดา ทุกคนข้างหลังพร้อมไหม
อ๋อ
ถ้าใคร ถ้าใครแอบกินก่อนคนนั้น
ครับ ไม่ได้
ตัดออกจากเกมทันทีนะถือว่าผิดกติกา
แต่ล็อกก็
โอเคไหมอ่ะ เริ่ม ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิง อ้าว ไม่ใช่ ยิงฉุบ มันต้องออกตอนที่ฉุบนะ
พี่ นะ
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ อันดาชนะหรือแพ้
ชนะ
ชนะรับไปอีกหนึ่งเม็ดเลย ตอนนี้ทุกคนต้องรักษาลูกอมตัวเองให้ดี
ไป
อ่ะ ไปต่อหลัง
อันน้ำไม่รู้มาตัวหลัง
มา ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
ขยับไปแน่
ยิงฉุบ ได้อีกแล้วลูกอมคุณแต้วหมดแน่ๆเลย โอ้ยได้สองแล้วโอ้มีแต่คนชนะเลยอ่ะ ไม่มีใครคืน
ยาเอียงยาวบ้ากะปะ
ปากกระเป๋ายิงฉุบ ออกทีหลังผิดกติกาเอาใหม่ห้ามออกทีหลัง
เฮ้ยมันจะได้สีเขียว
เอาวางไว้ก่อน ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
พี่ขอกินแล้วกัน เอามาดิเลย
ลูกอมจะหมดแล้วอ่ะ
พี่ได้ของกันด้วยอ่ะ
เฮ้ยใครจะเป็นคนชนะเนี่ย
กันเลย
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิฉุบ
ยาว
ได้อีกแล้วว่ะ ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เอาคืนมา เอาคืนมา คุณได้ชนะแล้วโอ้ลูกอมเกือบหมด
เฮ้ย
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
แพ้
โอเคหวานแพ้ ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
พี่ก็ชนะ
คืนมา
เอาหมดเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีโอกาสได้อีก ใครที่เสียลูกอมไปแล้วก็ยังมีโอกาสได้อีกรอบต่อไป
ไม่ได้
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
หวานได้ไหมไม่ได้
เอาไปเลยไป ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
กูโดนเราแม่เหมือนดี
ยิง ฉุบ ได้อีกแล้วนะคะ ตอนนี้อันดาเป็นจับเอานั่งลงนั่งลง ทุกคนนั่งลง
เฮ้ยเฮ้ยนี่เราได้เป็นอะไร
อ่ะ เดี๋ยวจะ ฟัง ทุกคนชูมือสองข้างค่ะ กำ กำ นั่งก้นติดพื้น ใครก้นไม่ติดพื้นไม่ให้เล่นต่อ
ใช่ไหม
เก็บขา ทุกคนนะฟังเดี๋ยวจะเล่นอีกสัก
ครับเรา
สี่สิบสอง สี่ สี่สิบสี่ สี่สิบสี่ เก้าโมงสี่สิบสี่ อีกสองนาที เล่นแค่สองนาที พอหมดเวลาปุ๊บ พอหมดเวลาปุ๊บ เราจะเลิกเล่นนะ ไม่ ถ้าไม่อย่างนั้น ถ้าไม่อย่างนั้นนะ เราจะไม่รู้สักทีว่า
จริงค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะ ครูต้าจะจับเวลา จะใช้เวลาอีกสองนาที เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ้าไม่งั้นเราก็เล่นไม่จบ
แต่ก็มันไม่แล้ว
เดี๋ยวเราจะมา เดี๋ยวเราจะได้สรุปกันสักทีว่า ใครจะได้ลูกอมเยอะหรือได้ลูกอมน้อย นี่นะสองนาทีนะ คุณแต้วจับเวลา อ่ะ เริ่มแล้วอ่ะ ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ เฮ้ย ได้สามเวลา เก็บรักษาลูกอมตัวเองให้ดีอ่ะ ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
คุณเจ้าครับ ก็มีคนได้แล้วได้เลยครับก็มีคนได้สามอันแล้ว
ก็ไม่เป็นไรก็ได้เล่นอีก
นี่พี่ก็ได้สามอันแล้วเด้อได้สามเมตร
ยันยิงยาวเอ้าสิ
ได้สามเมตร
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เฮ้ยพี่เกียวสามอันเลย
ยิง ฉุบ ว้ายคืนมาหนึ่งคืนหนึ่งไป
ก็ด้วยนี่ก็ด้วยแล้วก็ด้วย พี่โอ้ไป
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เอาใหม่เอาใหม่ ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ได้ไปหนึ่งหวานชนะใช่ไหม
ได้ไปได้หนึ่งอย่ายิงอย่ารัก
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ เอาคืนมามีไหม
ตรงหน้าลงจบเปิด
ไม่มีเลย <laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอบต่อไป โอ้ บางคนก็ยังไม่ได้เลย ยันยิงยาวปาก กระเป๋ายิงฉุบ
งั้นให้เป็นสีม่วงถ้าหาใครมี
ไม่มีเลยเหรอ
เหลือนิดเดียวแล้ว
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
แล้ว
กี่เม็ดแล้วเนี่ย โอ้โห
สามจะเอาไหน
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ยิงฉุบ โอ้โห โอ้ยถ้าลูกอมครูแต้วหมดทำไงดีอะยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบยิงฉุบ
เอาอย่าไปสิ ได้แค่สองแล้ว
แต่ว่าถ้าลูกอมครูแต้วหมดก่อนอะทำไง
อย่า อย่า
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
อย่าบ้า
ยิงฉุบ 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 ยิงฉุบ
เอานี่เลย
ทุกคนค่ะ ลูกอมครูแต้วหมด
พอแล้วไม่ได้
รอบนี้ครูแต้วต้องชนะอะ
พอแล้วไม่ได้
ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
มันหมดแล้ว
นั่นครูแต้วทำเอามาคืนได้แล้ว หมดเวลาพอดี
พอแล้วไม่ได้
หมดเวลาพอดี อ่ะ มานั่ง มานั่ง ทุกคนมานั่งนี่
ได้สามอันอันนั้นได้สี่อัน
อ่ะ ไม่เป็นไร คนไม่ได้ไม่ต้องเสียใจ เดี๋ยวมีวิธี อ่ะ สรุป โอ้โห ได้เท่าไหร่
สี่สี่
สี่หวานได้เท่าไหร่
หนูได้สี่อันนี้ก็สี่เม็ดเดียวเองอ่ะ
หนึ่ง
แล้วก็สี่ไม่มี
ไม่มี ไม่เป็นไร
อันดาก็สี่
อันดาก็สี่
หนึ่ง
หนึ่ง
สาม
นาทีสามกาย มีไหม
ไม่มี
ไม่มี ก็บอกว่าไม่ต้องเสียใจไง
นี่ได้สี่
กัน สี่ ครูแต้วมีเท่าไหร่
หนึ่ง
ใครได้ลูกอมเยอะที่สุด
อันนากับเมษา
อันดาเมษากาย
พี่กาย
แล้วใครไม่มีลูกอมเลย
น้องกายน้องกาย
เฮ้ย มีคนบอกแล้วว่าเสียสละ ใครไม่ได้ลูกอมเลยยกมือ ใครไม่ได้ แล้วเราจะทำยังไงดีคะ
แบ่งลูกอม
เฮ้ย แบ่งลูกอม อ่ะ ใครมีเยอะหรือใครที่มีอยู่อยากแบ่งให้ใครบ้าง อยากแบ่งให้ใครบ้าง ยังยังไม่กินยังไม่กิน อ่า มีเพื่อนอยากแบ่ง
เหลือสามอันนี้อะไร
อ่า โอเค มีคนแบ่ง อ่ะ สรุปว่า อ่ะ ตอนนี้เมษาได้เท่าไหร่
สองมีสีเหมือนกันเลยสองหนึ่ง
สอง สองหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง
สาม
อันดาเท่าไหร่
คุณแต้วพูดหนึ่งทำไมอ่ะ
สามอันนี้เท่าไหร่
สอง
สอง
เมื่อกี้คุณแต้วพูดก็สามหนึ่ง
เอาสามก็ไม่เห็นน่ะ กายมีเท่าไหร่
สาม
สาม โอ้โห ตอนนี้ทุกคนมีลูกอมยัง
มีแล้วสีเหมือนกันเลยอ่ะมีกัน
มีเหมือนกัน แต่ แต่มีไม่เท่ากันใช่ไหม เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวเรามารวมไว้ตรงนี้ เป็นของเราทุกคน เอาไหม
อ้าว
เอามารวมไว้ก่อน ที่ถ้วยนี้ของครูแต้วก็เอารวม แล้วเดี๋ยวทุกคน อ่า ตอนนี้เป็นของเราทุกคนแล้วเราทุกคนก็จะได้เท่าๆกัน โดยการเอาไปกินคนละ
หนึ่ง
หนึ่งเม็ดก่อน เราจะได้เหลือไว้เล่นเกมครั้งต่อไป โอเคไหมคะ
โอเค
อ่ะ แต่ว่าก็ใครที่ได้เยอะเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นผู้ชนะที่เป่ายิงฉุบได้เยอะได้บ่อยที่สุดใช่ไหม
หนูได้แค่เดียว ตอนแรกมีใส่หนูได้
นั่งลงก่อน
สี
นั่งลงก่อน อ่ะ สรุปว่าคนที่ได้เยอะที่สุดก็แปลว่าอะไร
เราพูดว่าชนะ
ชนะบ่อยที่สุดนะคะ
ตรงนี้อ่ะ
อ่ะแต่พอสุดท้ายแล้ว พอสุดท้ายแล้วมีเพื่อน
ที่ไม่มี
ที่ไม่มีก็แปลว่าอะไร เป่ายิงฉุบแพ้ใช่ไหม
ค่ะ
แพ้แต่พอไม่ได้ลูกอม
มีหนึ่งอัน
เราก็เลยต้องทำไม
เสียสละแป้ง
เสียสละแล้วก็แบ่งปันกันนะคะ
แล้วก็
ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ
หนูมีหนึ่งอันอันเดิม
เราก็ มีการแบ่งปันกันเพื่อที่ไม่ให้เพื่อนเสียใจนะคะ แต่แต่เรารู้ว่าใครเป่ายิงฉุบแพ้หรือชนะก็ให้รู้ไว้แค่นั้นนะคะ อ่ะทีนี้ตอนนี้ครูแต้วรวมมาเป็นของพวกเราทุกคนรวมถึงคุณครูด้วยนะคะ ลูกอมกินได้ไหม
กินได้แต่ต้องแปรงฟันแปรงฟัน
กินได้แต่ต้องทำยังไง แปรงฟันวันละกี่ครั้งคะ
สองครั้ง
สองครั้งหรือถ้าใครหรือถ้าแปรงที่โรงเรียนก็เป็นสาม
สามตอนเช้า
แต่แต่อย่างน้อยเลยก่อนมาตื่นนอนต้อง
สาม
หนึ่งครั้งละ แล้วก่อนนอนก็ต้อง
แปรงฟัน
แปรงรวมเป็นสองครั้งหลักๆเลยนะคะ นะ
เยอะๆ
อ่ะ ทีนี้
หนูมีหนึ่งอันกินเลย
จะกินเลยไหมอ่ะ กินเลยไหมกินเลยเหรอ
ยังไม่กิน
เอา ยังไม่กิน ให้ใส่เก็บใส่กระเป๋าไว้เดี๋ยวกินตอนต้องกินข้าวก่อน
กิน
โอเคไหม เดี๋ยวจะคอยดูว่าใครเก็บรักษาลูกอมตัวเองได้ ถ้าใครหายก่อนที่จะกินข้าวเสร็จอ่ะ แสดงว่าคนนั้นทำไม
กิน
ไม่รักษาของตัวเอง
เออ
อ่ะ เดี๋ยวจะแจก อันนี้ให้เลือกสีด้วย และให้บอกชื่อสีเป็นภาษาอังกฤษนะคะ
พิง
อ่ะอ่ะ
เอาพิง
pink pink โอเคอ่ะเดี๋ยวทีละคน
พิง เอาพิง
เดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้นั่งเฉยๆ อ่ะ
พิง
อ่ะ
เมษา
บอกชื่อสีด้วย หวานยังเลือกไม่ได้ เอาฝั่งนี้
กรีน
green โอเค
ออเล่
orange
purple orange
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 เหมือนกันเลย purple
purple
อะไร
no no อ๋อ orange โอเคปรบมือให้ตัวเองหน่อยจำชื่อสีได้ อ่ะ เก็บใส่กระเป๋าแล้วรูดซิป
แต่เขาเราไม่มี
ไปนั่งที่
ทำไมเรา
ทำกิจกรรมต่อไป ตอนนี้นะคะ ให้ทุกคนรักษาลูกอมของตัวเองให้ดี
ถ้าหล่นหายไม่ได้กิน
ยังไม่มีสิทธิ์กินนะ